เมื่อวานนี้ที่ประชุมระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการสงวนรักษามรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ครั้งที่ สิบแปด ของยูเนสโก ที่เมืองคาซาเน สาธารณรัฐบอตสวานา ได้ประกาศขึ้นทะเบียนสงกรานต์ในประเทศไทย ให้เป็นรายการในบัญชีตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในโอกาสนี้ได้มีการนำคลิปวิดีโอของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ได้กล่าวแสดงความขอบคุณในนามของรัฐบาลไทย และประชาชนชาวไทย ขอบคุณทุกภาคส่วนสำหรับการอุทิศตนและความมุ่งมั่น ทั้งจากฝ่ายประเมินผลและคณะกรรมการที่ได้คัดเลือกให้สงกรานต์ในประเทศไทย อยู่ในรายการบัญชีตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ
Chairperson, distinguished ladies and gentlemen, on behalf of the Royal Thai Government and the people of Thailand, I would like to express my appreciation to the government of the Republic of Botswana for hosting the eighteenth session of the Intergovernmental Committee for the Safeguarding of the Intangible Cultural Heritage. I would also like to thank the evaluation body for their dedication and commitment, and the Intergovernmental Committee for inscribing Songkran in Thailand on the representative list of the Intangible Cultural Heritage of Humanity. And lastly, the Secretariat for all their hard work. Songkran is a traditional Thai New Year celebrated in mid-April throughout the country. The tradition has been practiced and passed down from generation to generation by the Thai people and the ethnic communities. This exquisite and meaningful tradition reflects Thai values of gratitude to ancestors, generosity and goodwill towards others, and a spirit of unity.
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังเน้นย้ำด้วยว่ารัฐบาลยินดีที่จะส่งเสริมความรู้และแนวปฏิบัติเกี่ยวกับสงกรานต์ร่วมกับประชาคมระหว่างประเทศ โดยหวังว่าการหารือและทำความเข้าใจร่วมกันจะนำไปสู่การบรรลุสันติภาพและความมั่นคงสำหรับทุกฝ่าย ซึ่งรัฐบาลยินดีต้อนรับผู้มาเยือนจากทั่วทุกมุมโลกให้มาร่วมเทศกาลและสัมผัสประสบการณ์ของประเพณีสงกรานต์ในประเทศไทย พร้อมด้วยรอยยิ้มและการต้อนรับที่อบอุ่น
We are pleased to promote knowledge and practices of Songkran with all international communities. And I hope that the dialogue and mutual understanding will contribute to attaining peace and security for all. With our smile and warm hospitality, we welcome visitors from all over the world to join us and experience Songkran in Thailand. Thank you. สวัสดีครับ
สำหรับประเพณีสงกรานต์ในประเทศไทย ถือเป็นประเพณีที่มีความโดดเด่น จากการฉลองขึ้นปีใหม่ที่สืบทอดมายาวนาน นับเป็นรายการลำดับที่ สี่ ของประเทศไทย ที่ยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนต่อจากโขนนวดไทยและโนรา ซึ่งในวันนี้เวลา สิบแปด นาฬิกา รัฐบาลจะจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ มีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน พร้อมผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด บริเวณลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร และวัดสุทัศน์เทพวราราม โดยจะมีการจัดขบวนสงกรานต์สี่ภาค การแสดงของวงดนตรีสุนทราภรณ์ จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา พร้อมกันนี้จะมีการจัดทำแผนการดำเนินงานเฉลิมฉลอง การขึ้นทะเบียนตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มุ่งให้เกิดการสร้างคุณค่าทางสังคม และสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทย มาริชโย รายงาน